ลุงเขาบอกว่า แม่มาเป็นคนรับใช้บ้านนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
อ๋อ
แล้วก็มาเจอกับพ่อ
อ๋อแล้วพ่อเป็นอะไรนะ
พ่อเป็นช่างตัดผม แล้วนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนเนี้ยเขาจะมาตัดผมกับคุณพ่อประจำ
เรื่องราวทั้งหมดนี่เกิดขึ้นตรงไหนตอนคุณพ่อคุณแม่พบรักกัน
อยู่บ้านหลังข้างหน้าบ้านคุณยายบ้านคุณยายใช่อยู่อ่อนนุชนี่แหละ
แถวเนี้ยเหรออยู่อ่อนนุชแถวเนี้ยนะ อ่อนนุชเท่าไหร่เนี่ย
46
อ่อนนุช46คือเรื่องราวในอดีต
ใช่
ทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วแม่ก็จากไปที่อ่อนนุช46นี่แหละ
ใช่ ใช่แม่ก็จากไป
เราก็อยู่ที่อ่อนนุช 46 ตลอดมา
เราก็อยู่ตรงนี้ของมาตลอดมา ไม่ได้ไปไหนเลย
รอแม่ที่อ่อนนุช
รอที่นี่เพราะว่าเราเกิดที่นี่เราก็ต้องรอแม่ที่นี่
46 และเราก็ไปไหนไม่ถูกด้วย
ไปไหนไม่ถูก ถ้าแม่ มาแม่ก็ต้องมาได้เพราะว่าแม่ไปจากตรงนี้แม่ต้องจำตรงนี้ได้
แม่ในจินตนาการพี่เป็นยังไงเห็นหน้าเขาแล้วใช่ไหม
เห็นหน้าแล้วเห็นในรูป
ในรูป
ที่ส่งให้ดูอ่ะ
เคยพูดกับแม่ในรูปไหม
เคย อยู่คนเดียวนะเคย
<laughs> พูดกับแม่ว่าไง
ถามว่าเมื่อไหร่แม่จะมาหาหนู คำถามมีอยู่แค่นี้อยู่แค่นี้ตลอดมา
ตลอด 50 ปี
ใช่เมื่อไหร่แม่จะมาหาหนูและเมื่อไหร่จะได้เจอกันเท่านั้น เวลา พี่พรทำพิธีละหมาดของอิสลามอ่ะพี่พรจะบอกพระเจ้าว่าถ้า พระเจ้าคิดว่าแม่ยังมีชีวิตอยู่ ขอสักครั้งหนึ่งให้ได้เจอกัน ไม่ว่าเจอแล้วแม่อยากอยู่กับเราไหมหรือแม่จะรักเราไหมจะรับเราเป็นลูกไหม ตรงนั้นเราไม่คิดเลยเราคิดว่าขอแค่ให้ได้เจอและให้ได้รู้ว่า แม่ยังมีชีวิตอยู่และสุขสบายดีแค่นั้นจริงๆไม่โกรธ
ไม่โกรธ
ไม่โกรธและไม่เกลียด
รักไหม
รัก ไม่ว่าแม่จะผิด หรือจะถูกยังไงก็ช่างเขาคือแม่ ยังไงเราก็ต้องรักเขาเพราะว่าถ้าเรามาคิดว่าถ้าเราไม่มีแม่ ก็ไม่มีเราในวันนี้
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า